สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ มัดรวมสามนอย สองตัวบนล่างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนค่ะ วันที่ ยี่สิบ เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ นะคะ เราให้เด่นศูนย์กับสี่วิ่งรูดค่ะ พิเศษออกเก้าเก้าสามนะคะ กับหกแปด หลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ปกติ ศูนย์สามหก กับ ห้าหก อันนี้เข้าเฉพาะชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดค่ะ วี ไอ พี ศูนย์สี่หนึ่ง ตัวเด่นวิ่งรูดของเรามาทั้งศูนย์ทั้งสี่นะคะ แล้วก็เข้า สี่หนึ่ง ตรงๆค่ะ แปดแปด หลุดนะคะ สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เข้า สี่หนึ่ง วี ไอ พี นะคะ เข้าบนนะคะ เข้าหนึ่งคู่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ฟังคำเตือนก่อนค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสถิตินะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ แนวทางตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยจ้า แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เจ็ด สองห้าหกสี่ นะคะ มัดรวมสามน้อย สองตัวบนล่างค่ะ วันนี้แอดให้เด่นสี่รองเจ็ดวิ่งรูดนะคะ ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า และก็เจ็ดแปด นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าเก้า ห้าหก นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด นะคะ ชุดกันก็จะชอบ ห้าเก้า กับ ห้าหก ค่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ